สวัสดีครับทุกคน และวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ Demon versus Angel นะครับ หรือว่า Angels and Demon นั่นเอง เอาล่ะครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket กับผมอีกครั้งนะครับผมเอาล่ะครับเราก็มาต่อเนื่องกันเลยนะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำคลิปคุยเรื่องเกี่ยวกับ หรือว่าเล่าเกี่ยวกับ Demon ไปหรือปีศาจไปนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาคุยเปรียบเทียบกันระหว่าง Angels and Demons นะครับผมหรือว่าเทวดากับปีศาจนั่นเองนะในการเรียกแบบง่ายๆนะครับผมก็อันนี้เป็นต้องบอกก่อนว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลยนะครับผมรวมถึงแบบว่าอ่าผมได้ไปสอบถามคนรอบข้างมาทั้งอยู่ในวงการหรือไม่อยู่ในวงการหรือว่าคนที่แบบนับถือทั้งปีศาจด้วยแล้วก็คนที่นับถือทั้งเทพด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็เรามาเริ่มกันเลยครับผมต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ทำให้ผมเข้ามาทางเรื่องปีศาจหรือ Demon เนี่ยครับหรือว่า Demon Demonolatry หรือว่า Demonologist อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมเป็นเพราะว่าผมได้ศึกษาทั้งเรื่องเทพมาแล้วแล้วก็ทั้ง Demon มาแล้วแล้วผมเล็งเห็นว่าเรื่องของปีศาจหรือ Demon อ่ะการคุยกันต่อรองของเขาอ่ะมันตรงไปตรงมาแล้วก็ง่ายกว่าเยอะเลยแต่นี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตั้งแต่แรกๆเลยที่ผมเข้ามาศึกษาศาสตร์นี้ตั้งแต่เด็กๆหรืออะไรก็ตามอ่ะผมก็เหมือนทุกคนแหละครับที่แบบอืมเกรงกลัวปีศาจเนาะเพราะแบบปีศาจดูน่ากลัวใช่ไหมมันแบบสิงร่างมนุษย์ได้แบบฆ่าคนได้หรืออะไรอย่างงี้ก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะผมก็เป็นคนปกติเหมือนทุกคนเลยก่อนหน้านี้ที่มีความเกรงกลัวต่อปีศาจค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันแต่พอได้มาศึกษาศาสตร์นี้ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นไปอีกก็เลยทำให้ผมเริ่มเข้าใจแล้วก็ตระหนักได้ว่าจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบว่าเป็น Angel เป็นแสงหรือว่า Demon เป็นความมืดนะครับแสงและความมืดทั้งสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติต้องการหรือว่าคนเราต้องการใช่ไหมครับเพราะว่าคนเราไม่สามารถอยู่ในความมืดตลอดไปหรืออยู่ในแสงได้ตลอดไปเพราะฉะนั้นน่ะผมพอเริ่มโตขึ้นมาผ่านประสบการณ์มาเรื่อยๆผมก็เลยเลือกที่จะเคารพทั้ง Angels แล้วก็ Demon หรือว่าเทพองค์อื่นๆไปด้วยกันเลยนะครับผมอย่างเช่นแสงเนี่ยหรือ Angels เนี่ยก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นแสงนะครับแสงอะเราก็ต้องการเนาะว่าแบบเออเรามันแสงมันทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้นมันทำให้ต้นไม้เติบโตได้หรือว่ามันทำให้ร่างกายของเราสร้างภูมิต้านทานได้ด้วยวิตามินต่างๆที่อยู่ในแสงนั้นๆใช่ไหมครับผมแบบแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแสงธรรมชาติเปรียบเทียบกันก็เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเรายืนกลางแสงนานมากไปล่ะครับใช่ไหมทุกคนก็แน่นอนว่าก็อาจจะเป็นแบบ skin burn หรือว่าแบบเป็นอ่ามะเร็งผิวหนังได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นน่ะผมก็เลย พยายามรักษาความสมดุล เพราะว่าจริงๆแล้วประเด็นของการศึกษาศาสตร์นี้ก็คือการรักษาสมดุลของชีวิตของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าการศึกษาศาสตร์นี้มันก็เหมือนอยู่ทั้งสองด้านของโลกใบนี้นะครับใช่ไหมอยู่แบบอยู่ระหว่างแบบโลกวิญญาณอ่ะพูดง่ายๆนะครับเหมือนอยู่โลกวิญญาณกับโลกมนุษย์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบอยู่ตรงกลางให้ได้นั่นคือการใช้ชีวิตแบบมีสมดุลรักษาสมดุลนั่นเองหรือว่า ทำให้ทุกอย่างมัน balance กันนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะเอาล่ะมาพูดกันเรื่อง Angel and Demon กันต่อเลย วันนี้คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับผมขอโทษครับทุกคนสึก <laughs> อันนี้อาจจะคลิปยาวนิดนึงนะครับผม เพราะว่าอยากจะ ทำ อี พี เดียวแล้วให้มันจบไปเลยในเรื่องของ Angels แล้วก็ Demon นะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะ ก็คือของ Demon เขาเหมือนเป็นพ่อค้านะครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบเฉยๆนะพ่อค้าหรือว่าแบบหัวหน้าแก๊งมาเฟียอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือการเปรียบเทียบเฉยๆในการ อ่า ทำพันธสัญญาหรือว่าคำสัญญานะครับ หรือว่าการแลกเปลี่ยนต่างๆ เพื่อจะให้เขาทำสิ่งที่เขาต้องการ แล้วเราก็ต้องให้สิ่งที่เขาต้องการเหมือนกันเนาะเหมือนกันซื้อของขายของแลกเปลี่ยนกันเทรดกันประมาณนี้ ต้องแลกเปลี่ยนด้วยสิ่งที่เท่าเทียมกันเท่านั้นอ่านะครับผม ก็เหมือนกันแต่สำหรับ Angel แล้วว่าส่วนตัวของผมอะ ผมเคยนับถือ Angel นะ แต่ว่ารู้สึกว่า Angel มันเป็นการเหมือนเราต้องไปขอเขาอ้อนวอนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมต่อให้เรามีการแลกเปลี่ยนอะไรไปก็ตาม หรือว่าเราบูชาเขาหรือให้อะไรไปก็ตาม Angels นี่คือ Angel พูดพูดในฐานะของ อ่า Angel ของของคริสนะครับแบบพวก Arch พวก Angel Archangel ต่างๆ นะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องอ่า God หรือ Goddess ของทาง Pagan นะครับผมอันนี้ไม่เหมือนกันนะอ่าประมาณนะครับ Angel ก็ประมาณว่าอย่างเช่นเมทาทรอนเป็นต้น หรือว่าแบบมิคาเอลหรือว่าไมเคิลก็แล้วแต่คนจะเรียกเลยนะครับ หรือว่าเซนต์เกเบรียลก็ตามอะไรประมาณนี้ นี่คือ Angel ที่ผมพูดถึงนะครับ ผมบอกขอบอกก่อนเนาะก็เป็น Angels and Demon ใน อ่า ตำราของ Key of Solomon นะครับผม เพราะว่าที่ผมเลือกหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเพราะว่า Key of Solomon มันเป็นอะไรที่ อ่ามันไม่ใช่แค่คนในศาสตร์เท่านั้นเนาะแต่ว่าคนภายนอกก็ รับรู้ได้เช่นกัน เพราะว่ามันมีทั้งในอินเทอร์เน็ตหรือว่าแบบอ่ะนาราหนังสือต่างๆเอามาขายกันนะครับประมาณนั้นก็เลยหยิบเรื่องนี้มาพูด ทุกคนน่าจะเข้าใจกันมากกว่า เพราะว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับ ดีกว่า God หรือ Goddess ของ Pagan ที่มีแบบเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนรวมถึงปีศาจอีกที่เราจะ ไม่พูดถึงในตอนนี้กันก่อนนะครับ ประมาณนั้น นั่นแหละครับก็คือเทพหรือ Angels ก็คือเราอ้อนวอนเราขอพวกท่านไปแล้ว ไม่ว่าจะเยอะแค่ไหน ไม่ว่าจะเราจะถวายของเยอะแค่ไหนบางที ก็คือขึ้นอยู่กับ Angel เลยว่าจะถวาย หรือว่า granted นะครับ หรือว่าแบบให้สิ่งที่เราต้องการไหม นั่นก็คือเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับผม แต่ต่างกับ Demon ที่ ผมสามารถพูดแทนตัวผมแล้วก็คนบางส่วนได้เลยว่า ที่เราเลือกมานับถือ Demon แล้วก็ทำพันธสัญญาด้วย เพราะว่าคุยง่ายครับผม ก็เหมือนการซื้อของแล้วมีตังค์เดินเข้าไปปุ๊บซื้อของจบ อ่ะ ประมาณนั้นก็คือง่ายกว่าในการทำพันธสัญญาหรือว่าการแลกเปลี่ยนสิ่งที่เราต้องการนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเกิดเราทำตามที่เราทำตามที่เราทำพันธสัญญาหรือสัญญาไว้หรือว่าได้กล่าววาจาไว้แล้ว มันก็ง่ายมากเลยครับ ก็คือจบกันแค่นั้น ไม่มีอะไรต่อจากนั้น ไม่มีการเอาชีวิต ไม่มีการสิงร่างหรืออะไรก็ตาม สิ่งเหล่านั้นนะผมกล้าพูดได้เลยว่าที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยแหละครับที่ตลบหลังที่ไม่พูดไม่ทำตามสัญญาที่สัญญาเอาไว้นะครับผม เหมือนว่าในหนังเนาะแบบว่าไม่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ Conjuring Insidious หรืออะไรก็ตามประมาณนั้น อันนั้นมันมีที่มาที่ไปอยู่แล้วครับว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นทำไมปีศาจเหล่านั้นถึงมาสิงร่างมนุษย์ไม่ใช่แค่เพราะว่าเขาอยากจะ มาโลกมนุษย์อย่างเดียวหรอกมัน มันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ปัจจัยนั้นอาจจะมาจากเนิ่นนานก่อนกาลแล้วก็ได้ใช่ไหม ว่าทำไมถึงเกิดขึ้นกับคนคนนั้นครอบครัวนั้นหรืออะไรประมาณนี้ นั่นแหละครับผมนั่นคือเหตุผล มันไม่ไม่มีอะไรที่ไม่มีเหตุและไม่มีผลนะครับผมทุกอย่างมีเหตุและมีผลตามมาเสมอนะทุกคนก็อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเคารพทุกการ ทุกความเชื่อนะขอโทษทีครับเคารพทุกความเชื่อของทุกคนเลยไม่ว่าจะนับถืออะไรก็ตามแล้วก็อยากให้ทุกคนเคารพความเชื่อของคนอื่นๆด้วยเช่นกันแบบว่าไม่ใช่แบบว้ายไปล้อเขาว่าเอ้ยนับถือปีศาจนะหรือว่าเอ้ยนับถือ angel นะมันไม่ใช่ครับผมมันเป็นทางเลือกของเขานะ คนเราก็จะเลือกสิ่งที่เราเคารพหรือว่าเรายึดเหนี่ยวจิตใจแล้ว รู้สึกว่าโอเครู้สึกว่าใช่มากกว่านะครับผมประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกใครอย่าไปบูลลี่ใครนะครับมันไม่ใช่เรื่องดีนะอันนี้ผมก็ฝากไว้ให้กับทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็นั่นแหละครับประมาณนั้นนะสำหรับเรื่อง Angels และ Demon ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปตามแสงและความมืดเพราะฉะนั้นน่ะแต่ผมเป็นคนที่ค่อนข้างส่วนตัวนะครับชอบแบบความมืดมากกว่า แสงนะครับคือแสงก็ต้องการเหมือนกันไม่ใช่ไม่ต้องการนะแต่ว่ารู้สึกว่าอยู่ในความมืดแล้วแบบโอ้มันเย็นผมเป็นคนขี้ร้อนครับก็เลยรู้สึกว่าความมืดมันทำให้แบบตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเนาะมันเย็นน่ะเออแล้วมันก็สงบเงียบมากกว่าตอนกลางวันที่แบบวุ่นวายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ผมก็เลยเป็นพวกมนุษย์กลางคืนอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นมากกว่านะครับผม <laughs> ไม่ใช่ทำงานตอนกลางคืนนะแต่เป็นมนุษย์กลางคืนอะไรอย่างงี้นั่นแหละครับทุกคนที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนในวันนี้ในช่วงของ Stories Sharing นะครับผมกับ The Bucket List นะครับทุกคนถ้าเกิดใครมีความเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนผมยินดีที่จะให้คำแนะนำปรึกษาแล้วก็คุยโต้ตอบกับทุกคนเลยหรือว่าเราจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้หรือว่า เราจะแบบมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันก็ได้นะครับผมทุกเรื่องเลยผมยินดีมากๆเลยนะครับทุกคน ยังไงก็มาคอมเมนต์แล้วก็แชร์กันเยอะๆนะครับผมถ้าเกิดกดถ้าเกิดชอบคลิปนี้ไงกดไลค์ให้ด้วยนะแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมทุกคนแล้วยังไงก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับผมแล้วจะเป็นเรื่องอะไรผมจะขอเกริ่นไว้นิดนึงแล้วกันนะเรื่องต่อไปผมก็จะเรื่องจะเริ่มเข้าเรื่องเกี่ยวกับ Pagan มากขึ้นแล้วเรื่องเกี่ยวกับแม่มดหรือ Witch ว่าแบบเฮ้ยมันมีรากฐานมาจากอะไรนะความเชื่อนี้หรือว่าคำคำนี้ที่ใช้เรียก หรือที่ผมใช้เรียกตัวเองว่า Witch Demon หรือว่า Witch อย่างเงี้ยมันมีรากฐานมาจากอะไรนะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะ ลามไปถึงเรื่องแบบว่าซีจงซีจิ้วอะไรด้วยที่แบบว่าตอนนี้เห็นเป็นเทรนด์มากเลยอยู่ที่อยู่ในแบบว่า YouTube หรือว่าแบบใน TikTok ตอนนี้นะครับผมประมาณนั้นนะ ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวผมจะเอามาแชร์กันทุกคนว่าจากมุมมองคนที่ศึกษาศาสตร์นี้จริงจังแล้วก็ใช้เวลามากกว่าครึ่งค่อนชีวิตเลยทีเดียวนะครับผมแล้วไงเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายรักทุกคนนะ